สวัสดีค่ะลูกทัวร์ทุกท่าน วันนี้ไกด์ตูนจะพาลูกทัวร์ไปเที่ยวที่ที่สำคัญหรือว่าเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของจังหวัดกาญจนบุรีกันเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแคว ซึ่งอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะคำขวัญก็คือ ด่านเจดีย์มณีเมืองกาญ สะพานข้ามแม่น้ำแคว แหล่งแร่น้ำตกค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำแคว ตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ห่างจากตัวเมืองไปทางทิศเหนือ ตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 323 ประมาณ 4 กิโลเมตรค่ะ แยกซ้ายประมาณ 400 เมตร ปัจจุบันใช้เป็นทางสัญจรของรถไฟสายธนบุรีน้ำตก หรือทางรถไฟสายมรณะในอดีตค่ะ ประวัตินะคะ สะพานข้ามแม่น้ำแควเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญอย่างยิ่งแห่งหนึ่ง เป็นสะพานที่สำคัญที่สุดของเส้นทางรถไฟสายมรณะ สร้างขึ้นสมัยสงครามโลกครั้งที่2 โดยกองทัพญี่ปุ่นได้เกณฑ์เชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรได้แก่ ทหารอังกฤษ อเมริกัน ออสเตรเลีย ฮอลันดา และนิวซีแลนด์ ประมาณ 61,700 คน สมทบด้วยกรรมกรชาวจีน ยวน ชวา มลายู ไทย พม่า และอินเดีย อีกจำนวนมาก มาก่อสร้างทางรถไฟสายยุทธศาสตร์ เพื่อเป็นเส้นทางผ่านไปสู่ประเทศพม่า ซึ่งเส้นทางช่วงหนึ่งจะต้องข้ามแม่น้ำแควใหญ่ จึงต้องมีการสร้างสะพานขึ้น การสร้างสะพานและทางรถไฟสายนี้เต็มไปด้วยความยากลำบาก ความทารุณของสงครามและโรคภัย ตลอดจนการขาดแคลนอาหารทำให้เชลยศึกหลายหมื่นเนี่ยต้องเสียชีวิตลงค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำแควใช้เวลาสร้างเพียง1 เดือนเท่านั้น โดยนำเหล็กจากมาลายูมาประกอบเป็นชิ้น โครงสร้างเหล็กครึ่งวงกลม สลับโครงสร้างถัก ตอนกลางทำเป็นสะพานเหล็ก 11 ช่วง หัวและโครงสร้างเป็นสะพานไม้ รวมความยาวสะพานทั้งสิ้น 322.90 เมตร มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2486 ต่อมาในเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2487 ได้ถูกทิ้งระเบิดหลายครั้งจนสะพานหักท่อนกลาง ภายหลังสงครามสิ้นสุดลง รัฐบาลไทยได้ซ่อมแซมใหม่ด้วยการเหล็กรูปเหลี่ยม เมื่อปีพุทธศักราช 2489 จนสามารถใช้งานได้ ปัจจุบันมีการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพค่ะ เนื้อเรื่องเกี่ยวกับสะพานแห่งนี้ยังได้รับการไปสร้างเป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูดอีกด้วย เช่น The Bridge on the River Kwai ปีพุทธศักราช 2500 ซึ่งสร้างมาจากนิยายในชื่อเดียวกัน และภาพยนตร์เรื่อง The Railway Man แค้นสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ ปีพุทธศักราช 2556 ซึ่งสร้างมาจากชีวประวัติของเชลยศึก ผู้ร่วมสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแคว นอกจากนี้ทางจังหวัดกาญจนบุรี ยังมีการจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควประจำปีทุกปี ซึ่งมีการจัดแสดงแสงสีเสียงย้อนรำลึกถึงสงครามโลกครั้งที่ 2 ด้วยค่ะ พิพิธภัณฑ์สงครามเชิงสะพานข้ามแม่น้ำแคว เป็นสถานที่เก็บรักษาสิ่งที่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 อันได้แก่อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ โครงกระดูกของเชลยศึกสงคราม และภาพถ่ายเหตุการณ์ในสมัยนั้น นอกจากนี้บางส่วนยังจัดทำเป็นหอศิลป์เก็บรวบรวมสิ่งของต่างๆ เช่น แสตมป์ ไปรษณียบัตรโบราณ เพชร พลอย และเครื่องประดับ พิพิธภัณฑ์สงครามเชิงสะพานข้ามแม่น้ำแคว อยู่ห่างจากตัวเมืองไปตามทางหลวงหมายเลข 323 ประมาณ 4 กิโลเมตร แยกซ้ายประมาณ 400 เมตร อยู่ติดกับสะพานข้ามแม่น้ำแควเลยค่ะ การเดินทางนะคะ ถ้าไปทางรถยนต์เนี่ยก็จะมีหลายเส้นทางด้วยกันค่ะ ก็คือจากกรุงเทพใช้ถนนเพชรเกษม ทางหลวงหมายเลข 4 มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครปฐม จากนั้นขับตรงไปมุ่งหน้าสู่จังหวัดราชบุรี และจากกรุงเทพใช้ถนนสายปิ่นเกล้านครชัยศรี ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 338 มุ่งหน้าสู่นครปฐม จากนั้นขับตรงไป มุ่งหน้าสู่จังหวัดราชบุรี ทั้งสองเส้นทางนี้จะต้องผ่านแยกนครชัยศรีค่ะ จากแยกนครชัยศรีเนี่ยขับตรงไปโดยจะผ่านสะพานไปบ้านแพ้ว ประมาณ 8.5 กิโลเมตร ผ่านสะพานไปตัวเมืองนครปฐมประมาณ 0.5 กิโลเมตรค่ะ ผ่านแยกไปจังหวัดสุพรรณบุรีประมาณ 6.4 กิโลเมตร จากนั้นจะถึงสะพานไปจังหวัดกาญจนบุรีประมาณ 9 กิโลเมตร รวมระยะทางประมาณ 24.4 กิโลเมตรค่ะ ทางรถโดยสารประจำทางนะคะ จากสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ กรุงเทพกาญจนบุรี ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ โดยสามารถนั่งรถปรับอากาศสายกรุงเทพกาญจนบุรี แล้วไปลงที่สถานีขนส่งจังหวัดกาญจนบุรีได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีจากขนส่งกาญจนบุรีนั่งสายกาญจนบุรีเอราวัณหรือรถสายกาญจนบุรี ทองผาภูมิสังขละบุรี ไปลงตรงแยกซ้ายมือเข้าสะพานข้ามแม่น้ำแคว จากนั้นนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้าไปประมาณ 700 เมตรค่ะ ทางรถไฟนะคะ สามารถโดยสารขบวนรถไฟสายธนบุรีน้ำตก หรือขบวนรถนำเที่ยวพิเศษ กรุงเทพน้ำตก ที่มีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดราชการ ลงที่สะพานแควใหญ่ ซึ่งอยู่ที่เชิงสะพานข้ามแม่น้ำแควพอดีค่ะ สำหรับวันนี้ไกด์ตูนก็ต้องขอจบทริปทัวร์สะพานข้ามแม่น้ำแคว หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกทัวร์จะกลับมาใช้บริการกับเราอีกครั้ง สวัสดีค่ะ